สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการคุยลงรายละเอียดในประเด็นที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่แบบสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับระบบสุขภาพบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ ก็คือทำยังไงให้โรงพยาบาล หรือองค์กรบริการสุขภาพ กลายเป็นองค์กรรอบรู้ด้านสุขภาพ ที่เรียกกันว่า Health Literate Organization หรือ HLO จริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันมีเครื่องมือระดับนานาชาติที่ช่วยประเมินเรื่องนี้ด้วยชื่อ OHL-Hos ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่อง HLO กับเครื่องมือ OHL-Hos นี่กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะเลยในช่วงหลังๆนี้
ใช่ค่ะ คือต้องเล่าเท้าความนิดนึงว่า สมัยก่อนนู้นเลย เวลาเราพูดถึงความรอบรู้ด้านสุขภาพหรือ health literacy เนี่ย เรามักจะนึกถึงแค่ตัวคนไข้เนาะว่าเอ๊ะ เขาเข้าใจข้อมูลที่เราให้ได้แค่ไหน
ครับ ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่บุคคล
ใช่ค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปแนวคิดมันก็พัฒนาขึ้น ตอนนี้เรามองกว้างขึ้นเยอะเลย คือไม่ใช่แค่คนไข้ต้องเก่งอย่างเดียวแล้ว แต่ตัวองค์กรเองเนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องปรับตัว ต้องมีระบบที่เอื้อให้คนเข้าถึง เข้าใจข้อมูลสุขภาพได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องเลยครับ เหมือนเราเปลี่ยนมุมมองจากที่มองเป็นภาระของคนไข้คนเดียว มาเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทั้งองค์กรทั้งระบบเลย
อืมฮึค่ะ ซึ่งก็มีแนวคิดที่ค่อยๆ พัฒนามาก่อนหน้านี้หลายตัวเหมือนกันนะคะ
ครับ จนมาถึงแนวคิดสำคัญอันหนึ่งที่เรียกว่า VHLO จากเวียนนาออสเตรียนะครับ อันนี้น่าสนใจคือเขาพยายามจะรวมเอาเรื่อง health literacy หรือความรอบรู้สุขภาพเนี่ยเข้ากับเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ health promotion แล้วก็การพัฒนาคุณภาพบริการ quality improvement เข้าไปด้วยกันเลย
อ๋อ คือไม่ได้มองแยกส่วนกัน
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ได้มองแค่ตัวผู้ป่วยอย่างเดียวแล้ว แต่ขยายไปถึงญาติ คนทำงานในโรงพยาบาลเอง แล้วก็ชุมชนรอบๆด้วย
โห กว้างขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับ กว้างขึ้นมาก มองทั้งการรักษา การป้องกัน การส่งเสริมสุขภาพเลย
แล้ว VHLO นี่แหละค่ะ ที่กลายเป็นฐานให้พัฒนามาเป็นเครื่องมือ OHLO ที่เราจะคุยกันวันนี้ถูกไหมคะ
ใช่เลยครับ มีคณะทำงานจากหลายประเทศเลยครับ เอามันมาปรับปรุงพัฒนาต่อ จนเป็น OHL-Hos เวอร์ชันปัจจุบันที่มี 8 มาตรฐานหลักนี่แหละครับ
ค่ะ งั้นวันนี้เป้าหมายของเราก็คือจะมาทำความเข้าใจแก่นหลักๆ ของมาตรฐานทั้ง 8 ข้อนี้กันว่า มันคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมกันชัดๆ ว่าองค์กรที่จะเรียกว่ารอบรู้ด้านสุขภาพจริง ๆ เนี่ย หน้าตาหรือลักษณะมันเป็นยังไงต้องทำอะไรบ้าง
ครับผม
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่มาตรฐานแรกสุดเลยนะคะ ข้อแรกบอกว่านำแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศสู่การปฏิบัติในทุกฝ่ายและกระบวนการ หรือพูดง่ายๆ ก็คือเรื่อง leadership หรือความเป็นผู้นำกับการบูรณาการ นี่คือต้องเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ ข้อนี้เหมือนเป็น เสาเข็มหลักเลยครับ ถ้าเสาเข็มไม่แข็งแรง ตึกก็คงสร้างต่อลำบาก คือมาตรฐานนี้เน้นว่าองค์กรต้องทำให้แนวคิดเรื่ององค์กรรอบรู้สุขภาพ หรือ OHL เนี่ย มันเข้าไปอยู่ในทุกอณูขององค์กรเลย
ทุกอณูเลย
ก่อน แล้วก็เชื่อมกับระบบวัดผลปรับปรุงคุณภาพที่มีอยู่แล้วด้วยครับ
โห ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ การจะให้มันซึมเข้าไปในวัฒนธรรมองค์กรได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากตรงไหนเป็นพิเศษคะ
ต้องเริ่มจากยอดพีระมิดเลยครับ ก็คือผู้บริหารระดับสูง
อ๋อ หัวเรือใหญ่ต้องเอาด้วย
ใช่ครับ ต้องแสดงความมุ่งมั่นแบบชัดเจนเลย ประกาศเป็นนโยบาย เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์พันธกิจไปเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวนะครับ ต้องจัดสรรทรัพยากรนี้ด้วย ทั้งคน งบ เวลา ต้องพอ
ค่ะ คือต้องสนับสนุนจริงจัง
ครับ แล้วก็ต้องทำให้เห็นว่าเรื่อง OHH เนี่ย มันเชื่อมโยงกับการพัฒนาคุณภาพโดยรวมของโรงพยาบาลยังไง มันไม่ใช่ภาระเพิ่ม แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ดีขึ้นได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือผู้นำต้องเอาจริง ใส่ทรัพยากรลงไป แล้วก็สื่อสารให้ทุกคนเห็นความสำคัญ ไม่ใช่แค่โครงการเฉพาะกิจแป๊บ
ประมาณนั้นเลยครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดๆ ก็เช่น ผู้บริหารอาจจะต้องติดตามเรื่องนี้สม่ำเสมอ มีตัวชี้วัดชัดเจน หรือเอาเรื่อง OHL ใส่เข้าไปในแผนกลยุทธ์ประจำปีเลย
พอผู้นำตั้งธงแล้ว stakeholder หนึ่งที ทีนี้จะทำให้สิ่งที่ทำมันตอบโจทย์คนใช้จริง ๆ ได้ยังไง ก็คงต้องไปฟังเสียงเขาด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของมาตรฐานที่ 2 เรื่องการพัฒนาเอกสารสื่อบริการ โดยให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วม
ถูกต้องครับ การมีส่วนร่วมหรือ stakeholder participation เนี่ย คือหัวใจสำคัญอีกดวงเลยครับ เพราะบางทีเราคนทำงานคิดกันเองในห้องประชุม อาจจะไม่เข้าใจจริง ๆ ว่าผู้ป่วย ญาติ หรือแม้แต่คนในชุมชนเขาเจอปัญหาอะไร หรือต้องการอะไรกันแน่
จริงค่ะ คิดเองเออเองอาจจะไม่ work
ครับ การเชิญพวกเขาเข้ามาตั้งแต่ตอนออกแบบเลยนะ ช่วยกันคิด ช่วยกันดู ช่วยกันทดลองใช้ ไปจนถึงตอนประเมินผลเนี่ย มันจะช่วยให้ของที่ออกมามันใช่มากขึ้น มันใช้งานได้จริง
อือหือ แล้วมันมีความหมายมากกว่าแค่ทำให้ของดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นการให้เกียรติ แล้วก็เป็นการเพิ่มพลังหรือ empowerment ให้กับผู้ป่วยและญาติด้วยทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาระบบ
น่าสนใจมากค่ะ ที่เขาเน้นว่าต้องฟังเสียงคนที่อาจจะมีข้อจำกัดด้านความรอบรู้สุขภาพ หรือ Limited HL ด้วย แสดงว่าไม่ใช่แค่ฟังความเห็นทั่วไป แต่ต้องตั้งใจไปหากลุ่มที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
ใช่เลยครับ เพราะกลุ่มนี้แหละครับ คือกลุ่มที่ต้องการการสนับสนุนมากที่สุด ถ้าเราเข้าใจปัญหาของเขา เอาความเห็นเขามาปรับปรุง มันจะช่วยลดช่องว่างได้เยอะมาก ตัวอย่างง่าย ๆ เลยก็เช่น ชวนผู้ป่วยหรือญาติมาช่วยอ่านเอกสารคำแนะนำก่อนพิมพ์จริง หรือจัดกลุ่มคุยกัน ถามความเห็นเรื่องป้ายบอกทางในโรงพยาบาล อะไรแบบนี้ครับ
พอมีผู้นำ มีการฟังเสียงผู้ใช้แล้ว คนที่จะต้องลงมือทำจริง ๆ ก็คือบุคลากรในองค์กร มาตรฐานต่อไปก็เลยมาเน้นที่คนทำงานนี่เอง ข้อ 3 เพิ่มความสามารถและฝึกอบรมบุคลากร หรือ workforce development
ครับผม บุคลากรนี่คือฟันเฟืองสำคัญที่สุดเลยครับ ที่จะขับเคลื่อนให้ HLO มันเกิดขึ้นได้จริง ดังนั้นการฝึกอบรมหรือการพัฒนาคนเนี่ยจำเป็นมากๆครับ
ค่ะ แล้วการอบรมที่ว่านี้มันเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ ต่างจากอบรมทั่วไปไหม
เน้นมากเลยครับเรื่องทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการสื่อสารที่ยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง หรือ patient centered communication
การสื่อสารที่ยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง มันเป็นยังไงคะ
คือต้องเน้นการสร้างความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจผู้ป่วย empathy ครับ สอนเทคนิคเลยนะ เช่น การใช้ภาษาที่ง่ายๆ ไม่ใช้ศัพท์เทคนิคเยอะๆ การใช้สื่อช่วยอธิบาย การเช็คว่าผู้ป่วยเข้าใจจริงๆ ไหม อย่างเทคนิค teach back ที่ให้เขาลองพูดทวนความเข้าใจกลับมา
อ๋อ ให้ลองอธิบายกลับ
ใช่ครับ แล้วก็สำคัญมากคือการสร้างทัศนคติที่ไม่ตัดสิน ไม่ตีตราผู้ป่วยที่อาจจะถามซ้ำหรือดูเหมือนไม่เข้าใจ
อืม อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ครับ มีงานวิจัยเยอะมากที่ยืนยันว่า พอบุคลากรเราสื่อสารเก่งขึ้นเนี่ย ผลลัพธ์มันดีขึ้นเยอะเลย ทั้งคนไข้พอใจมากขึ้น ไว้ใจเรามากขึ้นทำตามคำแนะนำดีขึ้น ลดความผิดพลาดทางการแพทย์ สุดท้ายคือคุณภาพการดูแลโดยรวมดีขึ้น
แสดงว่าต้องปลูกฝังกันเลยว่า ทักษะด้าน HL และการสื่อสารเนี่ย เป็นสมรรถนะหลัก หรือ core competency ของคนทำงานสายสุขภาพทุกคนเลย
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของบางแผนก แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องเจอผู้ป่วยและญาติครับ
พอคนพร้อมแล้ว Standard 3 ระบบทางกายภาพ อย่างอาคารสถานที่หรือข้อมูลต่างๆ ก็ต้องพร้อมด้วยใช่ไหมคะ มาถึงโรงพยาบาลแล้วต้องไม่หลง ไม่งง อันนี้ก็คือมาตรฐานที่ 4 การจัดเตรียมและสนับสนุนการเข้าถึงช่องทางบริการ หรือ Easy Access and Navigation
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ ถ้าเราไปที่ไหนที่ไม่คุ้น แล้วหาทางไม่เจอ อ่านป้ายไม่รู้เรื่อง มันจะหงุดหงิดกังวลเครียดขนาดไหน
จริงค่ะ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
โรงพยาบาลก็เหมือนกันครับ มาตรฐานเนี้ยเลยเน้นว่า องค์กรต้องทำให้สภาพแวดล้อม ทั้งทางกายภาพ เช่น ตึกป้ายบอกทาง แล้วก็ทางข้อมูล เช่น เว็บไซต์หรือเอกสาร มันเป็นมิตร แล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดสำหรับทุกคนจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นป้ายบอกทางที่ต้องชัดเจน ใช้สัญลักษณ์ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจง่าย ๆ อาจจะต้องมีหลายภาษาด้วย ถ้ามีผู้ใช้บริการหลากหลาย หรือการมีจุดให้ข้อมูล มีอาสาสมัครช่วยพาไป หรือแม้แต่ข้อมูลบนเว็บไซต์บนแอป ก็ต้องออกแบบให้ใช้ง่ายหาข้อมูลง่าย
อือฮึ
มีงานวิจัยบอกด้วยนะครับว่า ประสบการณ์ตอนหาข้อมูล หรือหาทางในโรงพยาบาลเนี่ยมันส่งผลต่อความพึงพอใจโดยรวมของผู้ป่วยมาก ๆ เลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ ถ้าเริ่มต้นมาก็ติดขัด งงไปหมดแล้ว ความรู้สึกต่อบริการทั้งหมด มันก็อาจจะแย่ตามไปด้วยง่าย ๆ เลย
จริงด้วยค่ะ เหมือนเป็นการดูแล first impression หรือประสบการณ์แรกให้ดีที่สุดนั่นเอง ตัวอย่างก็เช่นทำเว็บให้มีข้อมูลการเดินทางมาที่ชัดเจน มีแผนที่ หรือมีแผนผังรอพยาบาลที่ดูแล้วเข้าใจง่ายๆ
ครับประมาณนั้นเลย
ทีนี้พอหาทางง่ายแล้ว Standard 4 ไปเจอคุณหมอ คุณพยาบาล การพูดคุยสื่อสารกันก็สำคัญสุดๆ เลย มาตรฐานที่ 5 ก็เลยเน้นเรื่องนี้โดยตรง ใช้แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศในการสื่อสารกับผู้ป่วย Communication Best Practices
ใช่ครับ ข้อนี้จะลงลึกไปที่คุณภาพของการสื่อสารเลย ในทุกๆ รูปแบบ เพราะอย่างที่คุยกันครับว่าเดี๋ยวนี้เรามองผู้ป่วยเป็นเหมือนหุ้นส่วนในการดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะ ไม่ใช่แค่คนมารับบริการเฉย
ครับ การตัดสินใจต่างๆ ก็อยากให้เป็นการตัดสินใจร่วมกัน shared decision making มากขึ้น ซึ่งการสื่อสารที่ดีเนี่ยคือหัวใจเลย ลองคิดดูสิครับ ถ้าสื่อสารกันคลาดเคลื่อนนิดเดียว มันอาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้เลยนะ ทั้งวินิจฉัยผิด กินยาผิด ไม่เข้าใจแผนการรักษา หรือเกิดผลข้างเคียงร้ายแรง
ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ซับซ้อนหรือเสี่ยงๆหน่อย
ใช่ครับ แล้วมาตรฐานนี้เขาไม่ได้มองแค่ตอนคุยในห้องตรวจ หรือตอนคุยเรื่องสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงทุกจุดสัมผัส touch point เลย ตั้งแต่การพูดคุยทักทายทั่วไป การอธิบายเรื่องค่าใช้จ่าย การให้ข้อมูลนัดหมาย การเขียนเอกสารต่างๆ หรือแม้แต่การสื่อสารผ่านช่องทางดิจิตอล
คือทุกอย่างเลย
ครับ ทุกอย่างต้องเคลียร์ ต้องเข้าใจง่าย แล้วก็ต้องเหมาะกับผู้รับสารแต่ละคนด้วย
โหละเอียดเหมือนกันนะคะ คือทำให้ทุกการสื่อสารไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันง่ายและเคลียร์ที่สุด ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็น่าจะเป็นการใช้เทคนิค teach back ที่คุยกันไปเมื่อกี้ ให้คนไข้ลองอธิบายกลับมา
ใช่ครับ หรือการทำเอกสารคำแนะนำที่มีรูปเยอะๆ ใช้คำธรรมดาธรรมดาไม่ใช่ศัพท์แพทย์จ๋า
ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมีล่าม หรือเอกสารหลายภาษาด้วยถ้ามีคนไข้ต่างชาติ หรือกลุ่มชาติพันธุ์เนาะ
ถูกต้องครับ อันนั้นก็รวมอยู่ในนี้ด้วย
พอสื่อสารกันเข้าใจแล้วเสร็จแล้ว step 5 แต่การดูแลสุขภาพมันไม่ได้จบแค่ในโรงพยาบาล โดยเฉพาะคนไข้โรคเรื้อรังที่ต้องกลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้านทำยังไงให้เขากลับไปแล้วจัดการตัวเองต่อได้ อันนี้ก็เลยเป็นมาตรฐานที่ 6 ใช่ไหมคะ ส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพส่วนบุคคลให้ผู้ป่วยและญาติ Patient Family HL Promotion
ครับผม ข้อนี้มองไปข้างหน้าเลย คือทำยังไงให้ผู้ป่วย แล้วก็ครอบครัวเขาด้วยนะ มีความรู้ มีทักษะ มีความมั่นใจ ที่จะดูแลตัวเอง หรือจัดการกับโรคที่เป็นอยู่ ได้ต่อเนื่องเมื่อกลับบ้านไปแล้ว
ค่ะ เพราะอยู่โรงพยาบาลแป๊บเดียวเอง
ใช่ครับ แป๊บเดียวจริง ๆ มีหลักฐานเยอะมากครับว่าการส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีความสามารถในการจัดการตนเอง หรือ self management ที่ดีเนี่ย มันช่วยลดการต้องกลับมานอนโรงพยาบาลซ้ำได้
อ๋อ ลดการ readmit
ครับ ลดภาวะแทรกซ้อน แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นด้วย
อืม ดีมาก ๆ เลยค่ะ
และช่วงเวลาที่ผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลนี่แหละครับ เขาเรียกว่าเป็นหน้าต่างแห่งโอกาส
หน้าต่างแห่งโอกาส
ครับ หรือช่วงเวลาทองสำหรับการสอน teachable moments ที่ดีที่สุดเลย เพราะตอนนั้นผู้ป่วยมักจะเปิดรับข้อมูลมากกว่าปกติ มีแรงจูงใจอยากจะเรียนรู้เพื่อดูแลตัวเอง
โห มองเป็นว่าโอกาสทองนี่เปลี่ยนมุมเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่ป่วย แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้เสริมพลังให้ตัวเอง
ใช่ครับ เราต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์
ตัวอย่างก็เช่นโรงพยาบาลอาจจะมีโปรแกรมสอนผู้ป่วยเบาหวานให้ฉีดอินซูลินเอง หรือสอนท่ากายภาพง่ายๆ ให้ผู้ป่วยหลอดเลือดสมองก่อนกลับบ้านอะไรแบบนี้ไหมคะ
ใช่ครับ รวมถึงการให้ข้อมูลที่ชัดเจนมาก ๆ เกี่ยวกับนัดครั้งต่อไป การรับยาต่อเนื่อง หรือบอกแหล่งข้อมูลแหล่งช่วยเหลืออื่น ๆ ในชุมชนให้เขารู้ด้วย
ครบถ้วนเลยค่ะทีนี้เสริมพลังให้คนไข้แล้ว Stat 6แล้ว ตัวคนทำงานเองล่ะคะ บุคลากรเราสุขภาพเขาก็สำคัญไม่แพ้กันเลย มาตรฐาน 7 ก็เลยมองย้อนกลับมาที่การส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพส่วนบุคคลของบุคลากร Staff HL Promotion
ถูกต้องครับ เรื่องนี้สำคัญมาก แต่บางทีอาจจะถูกมองข้ามไป บุคลากรทางการแพทย์เราเองก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง มีความเสี่ยงด้านสุขภาพเหมือนกัน ทั้งจากลักษณะงานที่หนัก เครียด หรือมีความเสี่ยงเฉพาะทาง และก็จากวิถีชีวิตส่วนตัวด้วย
จริงค่ะ ทำงานหนักกันมาก
ครับ การที่บุคลากรเรามีความรอบรู้ด้านสุขภาพของตัวเองดีพอเนี่ย มันจะช่วยให้เขารู้จักป้องกันความเสี่ยง จัดการความเครียด ดูแลสุขภาพองค์รวมของตัวเองได้ดีขึ้น มันก็คือแนวคิดเรื่องการส่งเสริมสุขภาพในที่ทำงาน Workplace Health Promotion นั่นแหละครับ ซึ่งประโยชน์มันไม่ได้มีแค่กับตัวบุคลากรนะ
อือหือ ส่งผลต่อองค์กรด้วย
แน่นอนครับ ทั้งลดวันลาป่วย ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของบุคลากร เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และที่สำคัญมาก ๆ คือ ถ้าบุคลากรเราสุขภาพดี มีความเข้าใจเรื่องสุขภาพตัวเองดี เขาก็จะสามารถสื่อสาร ให้คำแนะนำและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ป่วยได้ดียิ่งขึ้นด้วย มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือดูแลคนทำงานของเรา ให้แข็งแรงทั้งกายทั้งใจ เพื่อให้เขาพร้อมไปดูแลคนไข้ได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่างก็เช่น การมีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในองค์กร ให้ความรู้เรื่องอาชีวมนามัย หรือสนับสนุนให้บุคลากรเข้าถึงการตรวจสุขภาพได้ง่าย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ดูแลทั้งคนไข้ ดูแลทั้งคนทำงาน แล้ว Standard 7 เหมือนว่ายังไม่จบแค่นั้นนะครับ โรงพยาบาลต้องมองออกไปนอกรั้วด้วยเลยครับ
มาถึงมาตรฐานสุดท้าย ข้อ 8 สนับสนุนการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในพื้นที่และองค์กรอื่น Community and Organizational HL Promotion
ใช่ครับ องค์กรที่รอบรู้ด้านสุขภาพอย่างแท้จริง หรือ HLO เนี่ย จะมองแค่ในกำแพงตัวเองไม่ได้แล้วครับ ต้องมีบทบาทในการส่งเสริมสุขภาพของชุมชนที่ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งอยู่ด้วย
ขยายบทบาทออกไปอีก
ครับ เช่น การเป็นแหล่งข้อมูลสุขภาพที่น่าเชื่อถือ เข้าถึงง่าย ให้กับคนในชุมชนทั่วไป การจัดกิจกรรมให้ความรู้ หรือไปร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ ในพื้นที่ เช่น อบต โรงเรียน เพื่อส่งเสริมทักษะความรอบรู้ด้านสุขภาพให้คนในชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่อาจจะเข้าถึงข้อมูลยากค่ะทำงานกับชุมชน
และอีกมิติหนึ่งที่สำคัญมากในมาตรฐานข้อนี้คือการแบ่งปันครับ
แบ่งปัน แบ่งปันอะไรคะ
แบ่งปันสิ่งที่องค์กรได้เรียนรู้ บทเรียนหรือแนวปฏิบัติที่ดี best practices ที่ได้จากการพัฒนาตัวเองให้เป็น HLO เนี่ยนะครับ แบ่งปันให้องค์กรอื่น ๆ ด้วย
อ๋อ หมายถึงไม่ใช่เก็บไว้คนเดียว แต่ต้องช่วยให้โรงพยาบาลอื่น หรือหน่วยงานสุขภาพอื่น ๆ เขาพัฒนาตามไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ อาจจะผ่านการไปนำเสนอผลงานวิชาการ การเขียนบทความลงวารสาร การจัดอบรม หรือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างองค์กร HLO Network เพื่อให้เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยน แล้วก็ยกระดับมาตรฐานไปด้วยกันทั้งระบบสุขภาพเลยครับ
โอ้โห เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้และแบ่งปันให้มันกว้างออกไปอีกเนาะ พอฟังครบทั้ง 8 มาตรฐานแล้วเนี่ย เห็นภาพชัดขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ ว่าการจะเป็น HLO เนี่ย มันต้องทำแบบรอบด้านจริง ๆ บูรณาการมาก ๆ ตั้งแต่ระดับนโยบาย ผู้นำต้องเอาจริง การให้คนเข้ามามีส่วนร่วม การพัฒนาคนทำงาน ระบบสื่อสาร ระบบการเข้าถึง การเสริมพลังให้ทั้งคนไข้ ทั้งคนทำงาน แล้วก็ขยายไปสู่ชุมชนและองค์กรอื่นด้วย
ใช่ครับ หัวใจสำคัญมันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรจริง ๆ ครับ ให้มองว่าการทำให้ข้อมูลสุขภาพมันง่ายสำหรับทุกคนเนี่ยเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนในองค์กร ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง มันคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับบริการ ผู้ให้บริการ หรือคนในชุมชน สามารถเข้าถึง เข้าใจ ประเมินแล้วก็นำข้อมูลสุขภาพไปใช้ตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมที่สุด เพื่อผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ดีขึ้นของทุกคนจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ อยากชวนให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ ดูค่ะ ลองนึกภาพว่าถ้าโรงพยาบาลหรือสถานบริการสุขภาพใกล้บ้านที่เราไปใช้บริการอยู่เนี่ยเขาเลือกเอามาตรฐานข้อใดข้อหนึ่งใน 8 ข้อที่เราคุยกันวันนี้ ไปปรับใช้อย่างจริงจังเลยนะทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมขึ้นมา คิดว่าประสบการณ์ที่เราจะได้รับในฐานะผู้ป่วย หรือถ้าใครเป็นบุคลากรก็ในฐานะคนทำงานเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นยังไงได้บ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ลองเก็บไปคิดต่อดูค่ะ จะได้เห็นภาพความสำคัญของเรื่องนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ